สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานสจ.นฤมลโคตรสาขา นำพาทุกท่านมาที่ โรงแรม CS ปัตตานีนะครับที่อำเภอเมืองปัตตานี มาร่วมงานมงคลสมรส ระหว่างนายแพทย์เมธัสบูสมัน และแพทย์หญิงโนรียะ มะแซนะครับ นี่คือภาพถ่ายหน้างานนะครับท่านผู้ชมครับไปดูบรรยากาศพร้อมกันครับ อันนี้ครับเจ้าบ่าว รูปหล่อมากครับ บรรยากาศผู้มาร่วมงานนะครับที่หน้างาน นี่ครับ บรรยากาศจัดได้สวยงามมากครับมีชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเจ้าบ่าว เมธัสเจ้าหญิงโนรีนะครับโนริยะนะครับ
Falling for your eyes. I just want to be where you are. It's such a strange thing to do. Sometimes I don't understand you, but it always brings me back to where you are.
อ๋อ
혹시 아니 너에게 나만 아는 모습이 있어.
เต็ม
한여름밤 오는 저녁같이 믿기지 않는 기적 같은 너와의 순간 난 언젠가 한다.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับบ่าวสาวของเราบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ หล่อและสวยงามมากค่ะ และนี่คือโฉมหน้าของเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะคะในวันนี้ค่ะ และเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ในลำดับต่อไปค่ะ ในวันนี้เราก็ได้รับเกียรติอย่างสาวของเรา ที่ได้รับเกียรติจากท่านประธานค่ะ ท่านวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ค่ะ ในลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานของเรา ท่านวันมูฮัมหมัดนอมทา ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร
จิ้มเอานี้ ออกดีกว่า
ได้ขึ้นกล่าวเปิดงานฉลองมงคลสมรส
นะ ออกไปนั่นดีกว่า
และกล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านด้วยค่ะ
เดี๋ยว
อยู่ไหนวะ
ผมมาอยู่เป็นรองผอสป5ครับพี่มาอยู่สพยครับ
อ๋อ อ้าว
พี่
และความ
ผิดเป็นไอ้คนนี้ยังเนี่ย
เมตตา
เป็นแล้วครับพี่
จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
เป็นรองผอสป5เพิ่งได้ใหม่ๆเนี่ยพี่
จงประทานพรแก่คู่บ่าวสาว
อ๋อ
ละเอียมพี่ป้ายแดง
และท่าน
ก็พี่เขานะพี่
ที่เคารพ
ใครเป็นพอ
ทุกท่านครับ
รุ่น24ครับพี่พลโททัชพลเปี่ยมวุฒิรุ่น24
เรียนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
มาจากเจเรพี่คุณเจเรฐานม้าพี่
พันตำรวจเอกทวี สอดส่องครับ ท่าน
สนิทกับพี่แดงพี่
แล้วมันรู้เรื่องเหรอ
อธิการบดี
ก็
มหาวิทยาลัยนราธิวาส
มาใหม่พี่ 13มาปีแล้วพี่ปีนี้เป็นปีที่2แล้วพี่
ราชนครินทร์
ยาก
ท่าน หมอดุริยาครับ ฝ่ายเจ้าบ่าวก็คุณหมอ เมธัสผมคงไม่มีอะไรและถ้าดูวิดิทัศน์แล้วก็เป็นคนที่ น่ารักและเป็นที่รักของ ครอบครัวเพราะฉะนั้นคงไม่มีอะไรที่จะต้องแนะนำคนมีความรู้ความสามารถมีกิจการงาน ที่ทำอยู่แล้วโดยดี เพียงว่าในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ ก็อยากจะฝาก ข้อคิดเล็กๆน้อยๆว่าการแต่งงานนั้นเป็นการตัดสิน ครั้งสำคัญที่สุดของชีวิตพวกเรา
ผิดเมื่อกี้ที่ลงรถเห็นชุดนี้นะชุดเขียวอ่ะ
แนวทางการดำรงชีวิตของครอบครัวนั้น เราคงต้อง
เฮ้ยพี่บอกสมาคมแม่บ้านฐานบกมันเกี่ยวอะไรด้วย
ยึดเอาหลักการของ อัลอิสลาม
มองไกลๆนะ
ซึ่งมี ครบถ้วน
เออ
แล้วก็
สีเหมือนเลย
สุนนะหรือคำสั่งสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
สีเนี่ยนะ สมาคมแม่บ้านฐานบก
สิ่งที่ผม มักจะพูดเสมอก็คือว่าท่านนบีบอกว่า
ตกใจเอ้า เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ มองไกลๆแล้วอ้าวตายว่ะ
มีคนถามท่านนบีว่าคนดีที่สุด ในหมู่พวกเรา คือใคร ท่านนบีบอกชัดเจนว่า คนดีที่สุดในหมู่พวกเจ้านะคือคนที่รัก ครอบครัว จำไว้นะไม่ทักนะ <laughs> จำไว้เลยคนที่รักครอบครัวเนี่ยคือคนที่ดีที่สุด ของท่านนบี คำว่าครอบครัวนั้นซึ่งหมายถึงไม่ใช่ว่าสองคนเท่านั้นครอบครัวหมายถึงว่า คุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวของเราและครอบครัวของภรรยา ถ้าเราดีกับครอบครัวแล้ว ทุกอย่าง ครอบครัวเราก็จะดีหมดลูกหลานเราอะไรต่างๆความสุขก็จะมาเมื่อก่อนเราอาจจะมีเพื่อน นะที่ดีเยอะ <laughs> เพื่อนร่วมงานผู้บังคับบัญชาที่ดีเยอะแต่ต่อไปนี้ต้องครอบครัวต้องเป็นหนึ่ง ครอบครัวเป็นหนึ่งคนอื่น ไม่ใช่ไม่ดีอันดับสองอันดับสามก็ไม่เป็นไรแต่อย่าทิ้งความดีงามที่มีว่าเพราะนี่มันไม่ใช่ว่าผมพูดนะเป็นคำสั่งของท่านนบีเลยนะ
อืม
แล้วทุกคนส่วนมากก็จะ ดำเนินไปด้วย แต่ฝั่งนุริยาว่าผมเป็นเจ้าภาพ ให้พรใครแล้วเวลาแต่งกันไปเนี่ย ผู้ชายมักจะกลัวผู้หญิงนะ แต่รายนี้ไม่แน่นะ ก็นั่นแหละกลัว และเกรงใจภรรยานั้นเป็นคุณสมบัติ แสดงว่าเราดีกับครอบครัวนะอันนี้ก็ฝากไว้คือทุกคู่ผมสังเกตนะผมอวยพรที่ไหนพอถามตอนหลังมีลูกสองสามคนเป็นไงครับโอ้ดีมากเลยแล้วเป็นไงโอ้แฟนผมดุหน่อยครับท่านนะ <laughs> แต่นุริยานี่คงไม่ดุนะผมก็เชื่อครับก็ขอขอบคุณเจ้าบ่าว เจ้าสาว ก็สุดท้ายก็ขอดุอา ขอพร จากองค์เอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประทานพร ให้ เมธัส นุริยาซึ่งเหมือนกับหลานของลูกๆหลานของพวกเรานะครับ มีความสุข มีความเจริญ มีความมั่นคงและมั่งคั่งในครอบครัวตลอดไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานของเราในวันนี้นะคะในลำดับต่อไปเดี๋ยวทางฝั่งเจ้าบ่าวเจ้า ร่วมกันกับท่านประธานของเราด้วยในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ วันนี้ก็เสมือนเครือญาตินะคะมาอวยพรให้กับบ่าวสาวของเรานะคะให้ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธาน ท่านวันมูหะมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ที่ในวันนี้ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีวันนี้ค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ ก็จะขอเรียนเชิญ ท่านแขกผู้ใหญ่อีกหนึ่งท่านค่ะ ที่ได้ให้เกียรติมาอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้ขึ้นกล่าวอวยพรให้กับบ่าวสาวของเราในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอความสันติสุขจงแก่กันทุกท่านนะครับ ท่านเรียน ท่านประธานรัฐสภา ท่านอาจารย์วันนอร์ ท่าน การตำรวจภาค 9ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัด ปัตตานีและเจ้าสาวเนี่ย มีอาชีพเป็นแพทย์ วิสัยทัศน์ อันกว้างไกลของมนร ในสมัยนั้นท่านอาจารย์จงรักเดินได้อาจารย์จงรักมาในงานนี้พอดี ผมได้มาเป็นเลขาสปต.เป็นแพทย์ที่จะมีหน้าที่ต้องดูแล อนามัย ดูแลสุขภาพ ของประชาชน สิ่งที่ มนุษย์ทุกคน มีติดตัวไปจนถึงวันตายก็คือสุขภาพ สุขภาพจึงมีความสำคัญ ทรัพย์สินเงินทอง ได้มา ทรัพยากรที่มีค่าของพื้นที่เราแล้ว ยังมีหน้าที่ดูแลสังคมในฐานะความเป็นแพทย์ และก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าว และ คุณแม่เจ้าสาวนะครับ โดยเฉพาะคุณพ่อเจ้าบ่าวกับท่านผู้บัญชาการภาค 9 และ ผู้การนราธิวาสคนใหม่และหลายคนนี้ ผมก็ได้มีโอกาส เหมือนเป็นครู คือไปเป็นผู้หมวดปกครองสมัยเรียนโรงเรียนในร้อย และวันนี้ทั้งสองท่านก็ได้
ครับผม
สร้าง คน การสร้างคนอันดับแรกคือการแต่งงานครับก็ท้ายที่สุดนี้ก็ อยากจะขอองค์เอกอาเลาะนะฮะ ช่วยดูอาและประทานพรให้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจงมีสุขภาพแข็งแรงประสบความสุขความสมหวังในชีวิตครอบครัวและมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอ ความสันติสุขจงเกิดแก่ทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะท่านทวีสอดส่องค่ะลำดับต่อไปนะคะ
เพื่อเป็นสิริมงคลกับบ่าวสาว ก็ขอ นำพรอันประเสริฐ จากองค์อัลเลาะห์ จงดลบันดาลประทานพรให้ บ่าวสาว มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จงรักค่ะลำดับต่อไปก็จะขออนุญาตให้ทางบ่าว
ในวันนี้ต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติทั้งเพื่อนวรคามินนะครับ เพื่อนเบญจมะ นะครับ แล้วก็ คนที่รู้จักเพื่อนรุ่นเดียวกันก็มากันหลายคนนะครับ ส่วนแขกผมประมาณ200กว่าคนเองที่เหลือนะครับก็เป็น แขกของท่าน ฝ่ายเจ้าสาวและก็ของภรรยาด้วยนะครับ ก็ในส่วนของ ลูกชายผมก็ ตอนนี้ก็เป็นฝั่งเป็นฝาไปแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็หลังจากนี้ก็ต้องดูแลนะครับ ดูแลเจ้าสาวให้ดีเนาะ นะโอเคนะครับ ก็คงเป็น งานสุดท้าย นะ ก็ขอให้ลูกทั้งสองนะครับรักกันแล้วก็ เข้าใจกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆ พูดคุยกันค่อยๆค่อยๆแก้ปัญหากันนะครับ การที่เจอปัญหาเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติ แต่เพียงแต่ว่าเราจะบริหารกับปัญหานั้นได้หรือไม่นะครับ ก็ขอให้ลูกรักกันนะครับ ก็เพียงแค่นี้
ค่ะขอบคุณทุก
เป็น ของขวัญชิ้นพิเศษจริงๆจากพระผู้เป็นเจ้านะคะ ที่ได้ให้ครอบครัวของเรา นะคะ <laughs> คือไม่เคยสร้างความ เสียใจ นะคะ สร้างความลำบากใจหมาก็ยังรักลูกเหมือนรักเมทัศน์เลย รักเหมือนกันเลย ก็เป็นลูกสาวอีกคนหนึ่ง นะคะ ก็หวังว่าลูกทั้งสองคนจะใช้ชีวิตครอบครัวกันอย่างมีความสุขนะคะ ตราบใดที่ลูกมีคำว่ารักอยู่ ตราบนั้นปัญหาทุกอย่างลูกก็สามารถที่จะแก้ไขมันไปได้ มาเชื่ออย่างนั้นนะคะ ทุกคนปัญหาอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกคนนะคะ ทุกครอบครัว แต่เมื่อไรที่ลูกยังรักกันอยู่ เมื่อนั้นปัญหาก็จะแก้ไขไปได้ด้วยดีนะคะ มาฝากไว้ตรงนี้นะลูกนะ วันนี้อาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงต้องขออภัยมาตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆคุณครูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแขกของท่าน ผู้การนะ ท่านรองผู้บัญชาการ <laughs> แขกของลูกชาย แขกของลูกสะใภ้ในวันนี้นะคะ หากไม่ต้อนรับได้บกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
Yeah, It always comes around the suddenly.
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวขอให้ทางแขกผู้ใหญ่ของเราพักผ่อนบริเวณด้านล่างเวทีนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้คู่บ่าวสาวของเรายังอยู่กันต่อที่เวทีตรงนี้นะคะ เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ ได้รับทั้ง จะนับแบบ ถอยหลังนะ 5 4 3 2 1 ได้ไหมคะ แล้วเดี๋ยวค่อยดึงนะคะใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบ เดี๋ยวตากล้องค่ะตากล้องเก็บภาพแล้วเรียบร้อย แจ้งพิธีกรด้วยนะคะ พิธีกรจะได้นับถอยหลังเลย ยิ้มหวานโบกไม้โบกมือหน่อยค่ะ เหมือนป๋าบอกค่ะครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตของคุณทั้งคู่ ที่ได้จัดงานพิธีเลี้ยงฉลองมงคลสมรสในครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกภาพในวันนี้ทุกบรรยากาศในวันนี้จะเป็นบรรยากาศแห่งความทรงจำตลอดไปนะคะ ของทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ทุกคนเล่นกล้องหน่อยค่ะ คือตอนนี้ด้านหน้าเคร่งเครียดมากเลยนะคะ คืออารมณ์แบบว่าต้องเป็นของฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กล้องเกลิ้งคือไม่เล่นแล้ว <laughs> โอเคไหมคะ จะเก็บภาพเพิ่มเติมไหมคะ แจ้งพิธีกรได้นะคะ โอเค เตรียมพร้อมนะคะ จะนับถอยหลังตั้งแต่100ลงมาถึง1อ๋อดูนานไปดูนานไปต้องขออภัยด้วย เอา5ถึง1ก็พอนะคะ พร้อมนะคะ 5 4 3 2 1 ดึงได้เลยค่ะ และแล้วนะคะ เราก็ได้ผู้โชคดี ที่ครั้งหน้า จะได้เข้าร่วมงานแต่งงานจะได้จัดงานแต่งงานนะคะ วันนี้เป็นผู้เข้าร่วมรอบหน้าขอเป็นเจ้าของงาน สาวไหมคะ